สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูข่าวการเมืองออนไลน์ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน คลิปข่าวสารใหม่ๆไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด หมอชลน่านปูด มีความพยายามจ้องคว่ำกฎหมายลูก นำไปสู่การแก้รัฐธรรมนูญกลับไปสู่บัตรใบเดียวอีกรอบ ที่พรรคเพื่อไทยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว สสพรรคเพื่อไทย และหัวหน้าพรรคเพื่อไทยกล่าวว่า มีเสียงเล็ดลอดออกมาจากกมธ.ฝั่งรัฐบาล มาพูดให้ฟังว่าเขามีความต้องการที่จะได้รัฐธรรมนูญใหม่ เพื่อให้ได้บัตรใบเดียว โดยมีความพยายามใช้กลไกในกมธ.พิจารณาร่างพระราชบัญญัติ ประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสส คว่ำกฎหมายลูกให้เกิด เดดล็อก เพื่อให้เกิดการแก้รัฐธรรมนูญใหม่ แล้วไปสู่บัตรใบเดียว แต่จะจริงหรือไม่ ไม่ทราบ นี่คือสิ่งที่มีคนเล่าให้ตนฟัง นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่า แต่ถามว่าเป็นไปได้หรือไม่ คิดว่านี่คือเงื่อนไขที่จะทำให้เกิดวิกฤตทางการเมือง เพราะรัฐบาลส่งกฎหมายลูกเข้าสู่สภา โดยมีครม.เป็นผู้เสนอ แล้วถ้าไม่ผ่านสภานั้นก็น่าจะคิดว่าคุณต้องรับผิดชอบอย่างไร ถามว่าพี่น้องประชาชนจะยอมให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นหรือ ทั้งนี้วันนี้เขาพยายามทุกๆอย่างเพื่อสืบทอดอำนาจ ใช้กลไกทุกอย่างเพื่อกำจัดผู้เห็นต่างทางการเมือง เมื่อถามว่ามองเจตนาในการเล่าถึงแนวคิด เรื่องการคว่ำกฎหมายลูกในวาระสามเพื่อเปิดทางให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญใหม่อย่างไร นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่า ถามว่าเขาจะคว่ำหรือไม่ ตนนั้นไม่ได้เป็นผู้ตอบว่าจะใช้กลไกอย่างไร แต่ว่า วาระแรกวาระสองเห็นชอบ ถ้ามีมติคว่ำในวาระสามเหมือนฟ้าผ่า ไม่มีที่มาที่ไปจะอธิบายต่อสังคมว่าอย่างไร แปลว่าสังคมนี้เริ่มบิดเบี้ยว บิดเบือน เริ่มใช้อำนาจ ที่ไม่ชอบในการก้าวก่ายแทรกแซง นายแพทย์ชลน่านกล่าวอีกว่า ตนไม่เชื่อว่าจะเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นขึ้น เพราะจะกลายเป็นการสร้างวิกฤตใหม่ ซึ่งวิกฤตนี้เหมือนพี่น้องประชาชนถูกตบหน้า เหมือนประชาชนไม่มีความหมายเลย อยากทำอะไรก็ทำ อยากแก้รัฐธรรมนูญเป็นบัตรใบเดียวใช่ไหม แล้วถ้าทำอย่างนั้นน่ะ ทำเพื่ออะไร ก็เป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนต้องเป็นผู้ตัดสินแล้ว ความคืบหน้าล่าสุด ชลน่านชี้ สามสิบ เสียงพรรคเล็กเป็นตัวแปรสำคัญ เชื่อฝ่ายค้านดึงมาร่วมล้มรัฐบาลในเวทีซักฟอกได้ นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว สส จังหวัดน่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ในฐานะผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นัดพรรคการเมืองซีกรัฐบาลรับประทานอาหารสะท้อนอะไรบ้าง ว่าในมิติทางการเมือง นักการเมืองต้องมีกิจกรรมที่แสดงให้เห็นถึงความพร้อมในแต่ละพรรค ในแต่ละสถานการณ์ เพื่อประกาศว่ามีความเหนียวแน่นและแน่นแฟ้น แต่สิ่งที่ขาดไปคือกลุ่มพรรคเล็ก ว่าทำไมถึงไม่ได้มีการเข้าร่วมดังนั้น จึงต้องแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ทางการเมืองว่าเขาก็พร้อมสามารถนัดหมายมาพูดคุยในเรื่องและทิศทางของเขา ซึ่งการที่พรรคเล็กนัดรับประทานอาหาร มันทรงพลังกว่าพรรคใหญ่นัดอีก เพราะขณะนี้น่ะ สามสิบ เสียงคือตัวแปรที่จะไปตรงไหนก็ได้ ฉะนั้นน่ะ ถ้าใครสามารถจัดการ สามสิบ เสียงนั้นได้ก็จะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ เมื่อถามว่า สามสิบ เสียงนี้ ฝ่ายค้านจะสามารถดึงมาใช้ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจได้หรือไม่ นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่า ถ้าทุกฝ่ายเห็นแก่ประเทศชาติและประชาชนก็มีความเป็นไปได้สูง เพราะพรรคแกนนำหลักก็บอกว่าทุกอย่างจะตัดสินบนพื้นฐานความต้องการของประชาชน ถ้าประชาชนส่งเสียงเรียกร้องออกมาในภาวะวิกฤต ว่านายกต้องออกไป ก็เป็นอานัตที่บอกกับพรรคการเมืองนั้นๆว่า ไหนคุณบอกว่าจะทำเพื่อประชาชน พรรคเพื่อไทยไม่ต้องไปทำอะไร เราพร้อมที่จะรับเข้ามาร่วมกันทำหน้าที่เพื่อประชาชน เมื่อถามว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณระบุว่ามีเพียงเสียงเดียวของร้อยเอกธรรมนัสที่ไม่สนับสนุนรัฐบาล นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่า เป็นความเห็นของท่าน แต่ข้อเท็จจริงเท่านั้นที่เราจะต้องดู ครั้งนี้หลายพรรคไม่ได้มองประโยชน์ทางการเมือง แต่เขามองประโยชน์ภาพรวมของประเทศ แม้แต่พรรคร่วมรัฐบาลก็มองไปที่พรรคตัวเอง แล้วว่าจะตอบสนองกับพี่น้องประชาชน ให้ประชาชนยอมรับได้อย่างไร หากยังไปสนับสนุนรัฐบาลที่ประชาชนไม่เอา ก็จะส่งผลต่อพรรคในการเลือกตั้งครั้งหน้า ดังนั้นต้องตัดสินใจว่าจะเลือกอย่างไร เมื่อถามว่าในฝ่ายพรรคเพื่อไทยนั้น หากเกิดงูเห่าในสมัยหน้าจะมีการจัดการอย่างไร นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่ามีกลไกของพรรคทางพรรคทั้งจริยธรรมและทางวินัยอยู่แล้ว จะพิจารณาเป็นขั้นเป็นตอน จะดำเนินการไปตามนั้น ส่วนมาตรการจะเข้มข้นขนาดไหน อยู่ที่พฤติการเป็นหลัก ถ้าหนักนั้นก็ขับออก ก็ถ้าไม่หนักก็มีพฤติการลดหลั่นกันไป เมื่อถามถึงความพร้อมของพรรคเพื่อไทยในการเลือกตั้งครั้งหน้าว่าเราเตรียมความพร้อมให้ดีที่สุด เลือกตั้งเมื่อไหร่เราก็พร้อมลงทุกเขต ส่วนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยนั้นจะเป็นนางสาวแพทองธารชินวัตรหรืออุ๊งอิ๊ง ประธานคณะที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วมนวัตกรรมพรรคเพื่อไทยหรือไม่นั้น ก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องประชาชนว่าเห็นอย่างไร ถ้าประชาชนมีเสียงตอบรับที่ดี มีเสียงสนับสนุนก็มีความเป็นไปได้ทั้งหมดอยู่ที่พี่น้องประชาชน ความคืบหน้าล่าสุด เป้าหมายสสของประวิตรวงษ์สุวรรณ เป้าหมายเพ้อเจ้อ เพ้อฝัน มีความแตกต่างอย่างแน่นอนระหว่างคำประกาศแลนสไลด์จากพรรคเพื่อไทยกับคำประกาศ หนึ่งร้อยห้าสิบ สส จากพรรคพลังประชารัฐ ไม่เพียงเพราะชื่อที่อยู่หลังคำประกาศ เนื่องจากความมั่นใจและความต้องการแลนสไลด์ของพรรคเพื่อไทยมาจากเจตจำนงอันแน่วแน่ของคุณทักษิณชินวัตรมิได้เกิดขึ้นและดำรงอยู่อย่างเลื่อนลอย อย่างน้อยนับแต่การเลือกตั้งตั้งแต่เดือนมกราคม สองห้าสี่สี่ จนกระทั่งเมื่อเดือนมีนาคม สองห้าหกสอง ล้วนได้ชัยชนะมาอย่างต่อเนื่อง จากพรรคไทยรักไทย จากพรรคพลังประชาชน จนถึงพรรคเพื่อไทย ความเชื่อมั่นที่จะประสบสถานะแลนสไลด์ของพรรคเพื่อไทยจึงมีอยู่ค่อนข้างสูงในสนามการเมือง นี่ย่อมเป็นเครดิตจากชัยชนะในอดีต ความข้องใจต่อคำประกาศเป้าหมาย หนึ่งร้อยห้าสิบ เสียงของพรรคพลังประชารัฐ ทำไมจึงเกิดขึ้นและดำรงอยู่อย่างกว้างขวาง แม้กระทั่งในพรรคพลังประชารัฐก็ไม่เชื่อ เหตุผลที่หนึ่ง เพราะว่าในการเลือกตั้งเมื่อเดือนมีนาคม สองห้าหกสอง พรรคพลังประชารัฐทำแต้มได้เพียง หนึ่งร้อยสิบหก สส แพ้พรรคเพื่อไทยอย่างเห็นได้ชัด เหตุผลที่สอง การได้มาของพรรคพลังประชารัฐเป็นการได้มาบนพื้นฐานของการกวาดต้อนสสจากพรรคอื่น และวางพื้นฐานอยู่กับอำนาจในมือ คำถามก็คือ จากเดือนมีนาคม สองห้าหกสอง มาถึงเดือนมีนาคม สองห้าหกห้า อำนาจที่เคยมีอย่างเต็มเปี่ยมในพรรคพลังประชารัฐ ยังคงดำรงอยู่หรือไม่ น่าสงสัยน่ากังขา ความสงสัยอันสร้างความกังขาเป็นอย่างสูง มิใช่เพราะกระแสการขุดคุ้ยและโจมตีอันมาจากพรรคฝ่ายตรงข้าม อย่างพรรคเพื่อไทย อย่างพรรคก้าวไกล ตรงกันข้าม ภาวะเสื่อมทรุดที่สัมผัสและเห็นได้วางอยู่ณเบื้องหน้าของทุกคน ไม่ว่าจะจากพรรคภูมิใจไทย พรรคประชาธิปัตย์ พรรคชาติไทยพัฒนา อย่างเช่นกรณีของนายศิระเจนจาคะ หรือนางสาวปรีนาไกรคุปต์ อย่างเช่นกรณีของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าที่ร้องขอให้พรรคลงมติขับออกเพื่อสร้างเงื่อนไขไปอยู่พรรคเศรษฐกิจไทย อย่างความเดือดร้อนขัดแย้งแตกแยกภายในของพรรคอีกเล่า การห่วงหน้าพะวงหลังที่สะท้อนผ่านในแต่ละอากัปกิริยาของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณน่าห่วงใยเป็นอย่างสูง ว่าพรรคพลังประชารัฐจะรอดถึงเดือนมีนาคม สองห้าหกหก หรือไม่ คำประกาศ หนึ่งร้อยห้าสิบ สส อาจเป็นเป้าหมายในทางยุทธศาสตร์ เป็นการปลุกพลังสร้างกำลังใจให้กับภายในของพรรคพลังประชารัฐเอง เป็นความจำเป็นเฉพาะหน้า แต่ความหวังของพรรคพลังประชารัฐหนึ่งจะทำอย่างไรในการดึงคนเก่าไม่ให้ก่อการแยกตัว สอง จึงจะดึงพลังใหม่เข้ามาเสริมได้หรือไม่ ล้วนเป็นโจทย์ ล้วนเป็นการบ้าน